ครับนักเรียนครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชันขั้นบันไดนะครับ ฟังก์ชันขั้นบันไดก็จะเป็นช่วงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น อัตราไปรษณียากรนะครับสำหรับส่งจดหมายในประเทศไทยนะครับ ถ้าน้ำหนักไม่เกิน 20 กรัมนะครับ จะเสียอัตราคือ 2 บาท ตั้งแต่ 20 ถึง 100 นะครับ ก็จะเสีย 3 บาท ตั้งแต่ 100 ถึง 250 นะครับ ก็จะเสีย 5 บาท แบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่านาย A ต้องการส่งของนะครับจำนวนทั้งหมด 750 กรัม แบบนี้จะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับ เราก็ดูว่า 750 ราคานี้นะครับ ไปตกอยู่ในช่องของช่องนี้นะครับ ช่องของช่องนี้ก็คือระหว่าง 500 กับ 1,000 นะครับ แบบนี้เราก็จะจ่ายค่าอากรนะครับก็คือ 16 บาท ก็คืออยู่ช่วงนี้นะครับ 750 จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ